ในสิ่งที่เป็นปัญหาของชาติประกอบกับขณะนี้รัฐบาลไม่มีฝ่ายค้านสื่อมวลชนและประชาชนต้องทำหน้าที่เป็นกระจกส่องให้รัฐนำไปแก้ปัญหาเพราะความจริงประชาชนมีความเดือดร้อนอย่างมากหากรัฐฟังความเห็นรอบด้านก็จะเกิดประโยชน์กับบ้านเมืองและควรให้ประชาชนรับรู้เพราะกระทบกับอนาคตของคนไทยดังนั้นการทำประชามติโดยเปิดให้คนเห็นด้วยอย่างเดียวฝ่ายไม่รับพูดไม่ได้เพราะกลัวการบิดเบือนจะรู้ได้อย่างไรว่าฝ่ายไม่รับจะบิดเบือนข้อมูลถือเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือล่วงหน้านั่นเอง คุณจตุพรบอกต่อนะคะว่าการให้ประเทศ เดินหน้าด้วยกติกาของรัฐธรรมนูญที่กำหนดที่มาสสที่มานายกที่มาสวรวมทั้งอำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระและการแก้ไขรัฐธรรมนูญแทบทำไม่ได้นั้นสิ่งเหล่านี้พวกตนย้ำเสนอย้ำเสมอว่ายอมรับไม่ได้ขณะเดียวกันประชาชนจะจับตาดูคนที่เป็นตัวแทนของเขาซึ่งรอการเลือกตั้งในอนาคตจะมีความจริงใจหรือไม่ ขณะเดียวกันก็ยังมีกลุ่มนักการเมืองที่วิจารณ์รัฐธรรมนูญอย่างสาดเสียเทเสียแล้วแอบไปเจรจาให้เกิดรัฐบาลคนนอกสุดท้ายประชาชนจะเกิดความรู้สึกสิ้นหวังโดยปัญหาเช่นนี้ในอดีตมีนักเลือกตั้งบางจำพวกจำยอมอยู่กับนายกรัฐมนตรีคนนอกเพื่อขอรับความคุ้มครองจนนำไปสู่การถูกยึดอำนาจอีกครั้งในที่สุดประธานนปชบอกว่าในการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในปี ห้าสิบ นั้นฝ่ายชนะประชามติแพ้การเลือกตั้งเพราะช่วงทำประชามติได้ไปร่วมกับผู้มีอำนาจเมื่อแยกออกมาเลือกตั้งแล้วจะแพ้กับฝ่ายที่มีความมั่นคงดังนั้นใครที่ไม่มั่นคงกับความซื่อสัตย์ต่อประชาชนแล้วให้พิจารณาการทำประชามติโดยตนเลิกคิดแล้วก็ ปลดปล่อยตัวเองจากการอยากเป็นสสไปหมดสิ้นแล้วถ้าเอาความอยากมาเป็นตัวตั้ง สงสารคนตายคนเจ็บและประชาชนที่ต้องตายกันอีกกี่รอบถ้านักเลือกตั้งไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองก็จะถูกยึดอำนาจซ้ำซากแบบนี้องค์กรประชาธิปไตยต้องมีหลักประชาธิปไตยที่ซื่อสัตย์ต่อประชาชนถ้าต้องการตัดวงจรอุบาทต้องเริ่มต้นจากความไม่อยากของตัวเองก่อนหากยังมีความอยากอยู่บ้านเมืองจะเดินต่อไปไม่ได้ ซึ่งก็จะติดกับดักวงจรอุบาทตลอด แปดสิบสี่ ปีที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงดังนั้นคนที่ได้รับโอกาสจากประชาชนควรที่จะเกรงใจประชาชนด้วย โอ้มีนัยยะนะคะ ท่อนท้ายเนี่ยที่คุณจตุพรได้พูดบอกว่ามีกลุ่มนักการเมืองที่วิจารณ์รัฐธรรมนูญอย่างสาดเสียเทเสียแล้วก็แอบไปเจรจาให้เกิดรัฐบาลคนนอก สุดท้ายประชาชนจะเกิดความรู้สึกสิ้นหวัง เพราะปัญหาเช่นนี้ในอดีตมีนักการเมือง เลือกตั้งคือนักเลือกตั้งอะค่ะบางจำพวก จำยอมอยู่กับนายกคนนอกเพื่อรับความคุ้มครองจนนำไปสู่การยึดอำนาจอีกครั้งในที่สุด
อืม
น่าคิดนะคะ
ค่ะ
ว่าพรรคไหนทำทีเป็นวิพากษ์วิจารณ์สาดเสียเทเสีย
อืม
แต่ในหลังหลังฉากหลังม่านเนี่ยแอบไปจับมือเพราะอยากได้สิทธิ์ในการคุ้มครองท้ายที่สุดวงจรอุบาทก็กลับมาวังวนเดิมก็คือรัฐประหารอีกรอบหนึ่ง
อืม โดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะหลายคนตั้งคำถามว่าไม่เข็ดอีกหรือ
อ่ะ อืม
ทีนี้มาดูนะคะในส่วนของการออกแถลงการของพรรคเพื่อไทยโอ้โหเมื่อวานเมื่อวันก่อนนะคะทางด้านของพี่ใหญ่ของกสชก็บอกว่าเอ๊ะกรณีการออกมาแถลงการไม่รับร่างรัฐธรรมนูญแบบนี้อาจจะไม่ผิดนะคะแล้วก็หลายคนเลยก็บอกว่าอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการการพิจารณาอยู่นะคะอ่านกันดูอยู่มาฟังค่ะกกตนายสมชัยศรีสุทธิยากรนะคะอ่านแล้วแถลงการของพรรคเพื่อไทยออกมาบอกเลยนะคะบอกว่าไม่เข้าข่ายผิดกฎหมาย นายสมชัยศรีสุทธิยากรค่ะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งนะคะได้มีการกล่าวถึงแถลงการคว่ำร่างรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยว่าตนได้อ่านแถลงการดังกล่าวแล้วส่วนตัวเห็นว่าไม่เข้าข่ายผิดกฎหมายเพราะเป็นการแสดงความเห็นพร้อมเหตุผลที่ไม่เห็นด้วยกับเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญแต่สุดท้ายแล้วจะผิดกฎหมายหรือไม่ศาลจะเป็นผู้ตัดสิน อืมกกตบอกไม่เข้าข่ายผิดกฎหมายเพราะเป็นการแสดงความเห็นพร้อมเหตุผลที่ไม่เห็นด้วยกับเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญแต่สุดท้ายคนที่ตัดสินว่าจะผิดหรือไม่ผิดไม่ใช่กกตนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยจะผิดกฎหมายหรือไม่ศาลจะเป็นผู้ตัดสินนายสมชัยบอกนะคะ หากมีการร้องเรียนเข้ามาก็เป็นเรื่องที่กกตทั้งหมดจะต้องพิจารณาร่วมกัน ทั้งนี้หากประชาชนเห็นว่ามีกรณีใดที่น่าจะเป็นการเข้าข่ายกระทำการผิดกฎหมายก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้เนื่องจากกรณีนี้มีกฎหมายหลายฉบับควบคุมอยู่เช่น หากมีการแจกใบปลิวรณรงค์ให้รับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญก็ต้องพิจารณาตามสถานการณ์ว่ามีการปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายหรือมีการบิดเบือนข้อมูลข่มขู่คุกคามอันจะก่อให้เกิดความไม่เรียบร้อยหรือไม่ รวมถึงพฤติกรรมว่ามีการชุมนุมเกินกว่าห้าคนหรือไม่ซึ่งจะต้องดูกฎหมายประกอบเป็นรายกรณีไป นายสมชัยได้มีการกล่าวถึงนะคะกรณีที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุถึงวงเงินงบประมาณในการทำประชามตินะคะไปตกอยู่ที่ตัวเลข สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทเพื่อจะทำประชามติเป็นตัวเลขที่สูงเกินไปนั้นนะคะครม.หรือ อ่านี่แหละค่ะคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะก็ยังไม่มีการประสานเรื่องนี้อย่างเป็นทางการคาดว่าน่าจะมีการนำเข้าสู่การพิจารณาของครม.ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ยืนยันว่ากกต.ได้พิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็มีการปรับลดงบประมาณไปเนี่ยคือลงไปเยอะแล้วจากเดิมนะคะกกต.ตั้งไว้เนี่ย สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะแล้วก็ลดลงมาเหลือ สามพันสี่ร้อย ล้านบาทแล้วก็ลดลงมาอีกจนได้ตัวเลขนี้ค่ะ สอง พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งสามารถอธิบายได้ทุกบรรทัดเลยว่าสาเหตุที่ปรับลดจนมาถึงตัวเลขนี้เนี่ยเพราะอะไร ตัวเลขดังกล่าวที่มีการปรับลดงบประมาณลงจากภาระที่เคยกำหนดให้ต้องจัดพิมพ์ร่างรัฐธรรมนูญฉบับเต็มไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบก็เหลือ หนึ่งจุดสอง ล้านเล่ม ส่วนครม.จะส่งกลับให้มาทบทวนหรือไม่ก็คงต้องรอดูผลของการพิจารณาของครม.ก่อนนะคิดดีแล้วนะคะสำหรับงบประมาณในการทำประชามติที่มาออกในตัวเลข สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะก็พร้อมจะชี้แจงอะค่ะในทุกๆตัวเลข แต่ที่น่าสนใจเลยก็คือแถลงการของพรรคเพื่อไทยเนี่ยค่ะนายสมชัยศรีสุทธิยากรนะคะก็บอกว่าอ่านแล้วแหละแถลงการของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไม่เข้าข่ายผิดกฎหมายเพราะเป็นการแสดงความเห็นพร้อมเหตุผลที่ไม่เห็นด้วยกับเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญแต่สุดท้ายคนที่จะฟันธงว่าจะผิดหรือไม่ผิดเนี่ยไม่ใช่กกตนะคะนายสมชัยบอกว่าขึ้นอยู่กับศาลจะเป็นผู้ตัดสิน
แสดงว่าจะมีคนไปฟ้องศาลนะสิ
ถูกต้อง
อืม นั่นก็คือคสชหรือเปล่า
ไม่รู้
เพราะเห็นพันเอกปิยพงศ์กลิ่นพันธ์เมื่อวานนี้ใช่ไหมที่ออกมาพูดอะว่าหมายหัวไว้อยู่อะกำลังดูอยู่ตรวจสอบดูอยู่อะเออว่าผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พิจารณาอยู่
ศาล
ตอบคำถามเลยก็ได้ค่ะบางทีไม่ต้องตั้งคำถามเพื่อให้คิดต่อหรอก
อืม ผิดไปเลย
อืม
ตอบคำถามไปเลย
อืม
เราชัดๆชัดๆไปเลยนะคะซึ่งดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าจะมีอะไรที่มันจะผิดกฎหมาย
ใช
คือหลายๆคนก็มองมันมันไม่ผิดอะถ้าจะผิดคือต้องเป็นกฎหมายพิเศษกฎหมายเฉพาะในห้วงเวลานี้เท่านั้นแล้วก็ถ้าเกิดพรบความเรียบร้อยเนี่ยนะคะในการออกเสียงประชามติยังไม่ออกมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าไปส่งศาลเนี่ยจะส่งด้วยความผิดตามกฎหมายอะไรเหมือนกันเนี่ยนะคะทีนี้ค่ะมาดูมุมของคุณสามารถแก้วมีชัยนะคะอดีตสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยนั่นเองค่ะก็เป็นคณะทำงานติดตามร่างรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยอีกหนึ่งท่านนะคะให้สัมภาษณ์ค่ะถึงกรณีที่รัฐบาลมองว่าแถลงการพรรคเพื่อไทยที่ชวนให้ประชาชนไม่รับรัฐธรรมนูญเนี่ยเสี่ยงผิดกฎหมายประชามติ
่
โดยคุณสามารถบอกว่าจะผิดกฎหมายได้อย่างไรในเมื่อขณะนี้ยังไม่มีกฎหมายใดออกมาใช้บังคับเรื่องการทำประชามติ ทั้งนี้หากพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญออกมาทางพรรคพร้อมปฏิบัติตามกฎหมาย ส่วนจะเคลื่อนไหวต่อหรือไม่นั้นก็ต้องดูว่ากฎหมายห้ามอะไร แต่จะทำอยู่ในขอบเขตขณะเดียวกันจะรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ให้มากเพราะไม่ใช่เรื่องผิดโดยจะไม่ชี้นำแต่ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญ คุณสามารถระบุนะบอกว่าวันนี้ไม่มีกฎหมายใดบัญญัติว่าเป็นความผิดยกเว้นเขาจะใช้มาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญชั่วคราวออกคำสั่ง ซึ่งที่ผ่านมาหลายพรรคก็แสดงความเห็นรวมถึงนักวิชาการพรรคประชาธิปัตย์ อาจจะยังไม่พูดจุดยืนขอศึกษาดูก่อนแต่สักพักคงต้องพูดว่าเห็นด้วยหรือไม่เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่อยากติติงเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีแก่บ้านเมือง นอกเหนือจากนั้นนะคะคุณสามารถก็ยังได้กล่าวถึงการเปิดหลักสูตรอบรมผู้เห็นต่างทางการเมืองของคณะรักษาความสงบแห่งชาติบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย สอดรับกับที่คอสอชอประกาศคำสั่งที่ สิบสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยอาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ให้อำนาจทหารเข้าตรวจค้นจับกุมผู้มีอิทธิพล ซึ่งคงจะนำมาใช้ในการอบรมด้วย ส่วนการเปิดหลักสูตรดังกล่าวเป็นเรื่องสมควรหรือไม่นั้นอยากถามว่าทำเพื่ออะไร จะให้ทุกคนคิดเช่นเดียวกันเป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามมองว่าบรรยากาศก่อนเลือกตั้งควรผ่อนคลายและเปิดโอกาสให้ผู้เห็นต่างได้แสดงความเห็นเพราะรัฐธรรมนูญเป็นกติกาสูงสุดของประเทศที่ต้องใช้กับทุกคนหากไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญก็ควรเปิดโอกาสให้สามารถแสดงความเห็นได้อย่างเต็มที่ตามหลักสากลค่ะนะคะชัดเจนว่าดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะมีอะไรผิดกฎหมายนะคะสำหรับแถลงการที่ออกมาเพราะว่าพรบว่าด้วยความเรียบร้อยในการออกเสียงประชามติก็ยังไม่ได้ออก ยกเว้นแต่ว่าจะใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่นี่แหละค่ะ
อืม
อืม
หรือตั้งคณะ ขึ้นมาเหมือนคอตสตอนนั้นเอาผิดย้อนหลังตัวบุคคล
อืม
อืม แต่น่าคิดที่คุณสามารถบอกนะคะว่าแม้ว่าตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์จะยังคงเหมือนสงวนท่าที
จะสุดท้าย
ก็คือบอกว่าเดี๋ยวจะศึกษาก่อน แต่สุดท้ายเดี๋ยวคงต้องมีท่าทีออกมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้า พาคุณผู้ชมมาดูแล้วกันนะคะว่าท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นยังไง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคุณนิพิษนะคะ คุณวิรัตรวมไปถึงนายราเมศรัตนชเวงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ